ทุเรียนโลเท่าไหร่จ้า แม่ค้า
โอ้แม่ค่ะ
ทุเรียนโลจักบาท ทุเรียนโลเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบจ้ะ
กิโลละร้อยห้าสิบ ข่อยสิกลับมาทันวะเนาะนี่เนาะ <laughs> หมอนทองบ่มาแต่ใส่ เอามาแต่
ระยองมันระยอง
อ๋อของระยอง หน่วยหนึ่งจักโลสามโลพุ่นบานั่น
สองโลเจ็ด
สองโลเจ็ดสามร้อยกว่า เกือบสี่ร้อย โลร้อยห้าสิบปติ
อันนี้มันใหญ่กว่า
มันสุกแห้งบ่ค่อยมากินแข็งๆได้
แถมอันนี้สามโล
สามโลมันใหญ่โพดกินว่าเบิดเจ็บคออยู่บ่สบายเขาเฮ็ดงานหยังนี่
ก็สิประชุมมือ
ประชุมหยังก็ได้เฮ็ดผ้างามแท้งานนี่หยัง งานนี่หยัง งานนี่หยังเพิ่น
ประชุม ประชุมผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ยังนี่แหละ
อ๋อ
รับน้อย
จะกลับมาท่านกันเหลือก็เอา คันกลับมาท่านกันเหลือก็เอา เขากำลังจับผ้าโอ้อย่างสวยมีผ้านำอ๋อ เขามีผ้านำบ่ เออมื้ออื่นสิได้มาไลฟ์สดละมื้ออื่นนี่ มื้ออื่นสิได้มาไลฟ์สด มีผ้านำ เอาผ้ามานั่งเทศน์พร้อมโอ้มื้ออื่นสิได้ตื่นแต่เช้าอยู่ขนาดมาใส่บาตรบ่ เขาทำพิธีให้พระนั่งก็ต้องมีใส่บาตร ต้องหุงข้าวแต่ตีห้าพุ่นเด้อจั่งสิลุกทันสิถามน้อยหน่าต้นนี้ก่อนนะดกมากเลยนี่เจ้าของบ้านเพิ่นไปไสน้อ บ่เห็นเจ้าของบ้าน มิสลีอยู่เจ้าของเรือนก็ได้เขาไป เขาไปปลูกผักปลูกอะไรขายเนาะเขาเลยไม่อยู่บ้าน แต่มันยังไม่แก่แต่เจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่เนี่ยสิถามไผล่ะ เห็นแต่รถไถจอดเนี่ยดกมากเลย นี่น้อยหน่าบ่แม่นเพิ่นเก็บไปแน่แล้วบ่คือจั่งบางๆลงล่ะ โอ้ฮอยเก็บไปแน่ละตัวนี้ โอ้มันยังไม่แก่เลยนี่ แต่มันลูกเล็กเนาะ ลูกเล็กมากเลย นี่น้อยหน่าเพิ่นเต็มต้นอยู่นี่ น้อยหน่าเพิ่นเต็มต้นอยู่นี่ แต่มันยังไม่แก่ สิถามเพิ่นว่าโลจักบาทกับเพิ่นบ่อยู่เรือนบ่คนน่ะนะ ฮอยเพิ่นเก็บแล้วนั่น ฮอยหักงาหักหยังแล้วนั่น เจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่ โอ้ยเจ้าของบ้านอยู่ก็สิอันนี้ ไฟดับอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ยข่อยฮ้อนใจสิขาด ร้อนมาก ต้องออกจากบ้านว่าสิได้นอนอยู่เฮือนแน่ก็เลยบ่ได้นอน เมื่อกี้ยายกำลังง่วงนอนนะ เอฟ ซี ยายง่วงมากเลย คนนี้ก็ย่างกลางถนนเลยเนาะโอ้ยจะเป็นเนาะโอ้ยรถก็เลยหลายยายว่าจะนอนกลางวันหน่อยนะวันนี้คิดคิดว่าจะนอนกลางวัน เอานอนเอาแรงไว้ไปพรุ่งคืนนี้คิดว่าอย่างนี้ ที่ไหนได้ไฟดับเลยไม่ได้นอน คิดว่ายายกินแล้วยายจะเข้าห้องไปนอน แต่ไฟมันดับ มันเลยไม่ได้นอนเมื่อกี้นั่งหลับไปแล้วหน่อยหนึ่งพอแต่ไฟดับหัวเมื่อปุ๊บสะดุ้งปุ๊บเลย นั่ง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 ทับโทรศัพท์ แต่แต่หลับ เพราะว่ามันง่วงมากเนาะยายนอนดึกทุกเมื่อคืนยายยังไม่ได้นอน ยายนอนไม่หลับ เมื่อคืนยายเป็นนอนไม่หลับ คิดคิดมากหรือเปล่า คิดเรื่องลูกสาวด้วยอะไรด้วยหลายอย่าง ก็เลยนอนไม่หลับตีสี่แล้วยังไม่ได้นอนเลย เอฟ ซี เอ้ยค่อยดูหนังจบเป็นสิบสิบเรื่องยังยังไม่ได้นอนอ่ะ ดูหนังจบเป็นสิบสิบตอนยังไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนเนี่ยโอ้ตาย ดูอีกทีนึงอ้าวตีสี่แล้วพุ่นนะเลยตื่นเอาสิบโมงเลย พอมันนอนกลางวันก็เลยตื่นสายเอา เพราะว่ากลางคืนมันไม่ได้นอนยายก็เลยตื่นสายเอาว่าสินอนแน่กะไฟดับอีกโอ้ยเนี่ยรถออกมาแบบนี้เกลียดเกลียดออกมาไม่ดูโพโวเพเวออกมาเลยพวกเนี้ยออกมาไม่เบรกไม่อะไรเลยนั่นน่ะนี่เขากำลังจีบผ้ากำลังทำจีบผ้าเมื่อกี้ยายไปลงไลฟ์ก็ได้นั่นน่ะไปจีบผ้าช่วยเขาก็ได้ได้นะเมื่อกี้นี่ไปไลฟ์สดจีบผ้าก็ได้แต่มันร้อนเท่านั้นแหละมันมีพัดลมเนาะมันร้อนน่ะนะเขากำลังจับจีบผ้ากันอยู่ใส่โต๊ะแล้วก็ใส่ตรงพระนั่งด้วยไฟดับไฟบ่มีก็ร้อนตายพอดี เฮ้ยจะแม่นง่วงคักง่วงแน่เด้กับคนบ่ได้นอนนะมันก็เลยง่วง วันนี้มาแบบธรรมดาธรรมดานะวันนี้มาแบบสบายสบายเหมือนอยู่บ้านนะบ่ได้ไปไสเนาะซ้อมมาตลาดซื่อๆส่ำนี้ก็งามแล้ว เนี่ยนี่ไงเขาทำไฟอยู่ตรงนี้เองไฟดับโอ้นี่ไงรถไฟฟ้าอยู่นี่เอง สายอะไรขาดสักอย่างมันก็ถึงได้มาทำอืมเมื่อยคอไม่ได้โทรหาแม่ออฟเลย เป็นจังใดเนาะโอ้ยโอ้ยรถหนูคันนี้ส้นหมาบอกมอเตอร์ไซค์คันนี้ส้นหมาเอากันยืนโซเลกันอยู่นะไม่ผ่านแล้วไฟเหลืองขึ้นแล้วไปบ่ทันแล้วติดไฟแดงต่อโอ้ยเฮ้ยไฟดับพี่น้องสวัสดีเจ็ดร้อยท่านนะคะ สวัสดีทุกคนเด้อสวัสดีจากคอมเมนต์มาเนี่ยค่ะเจ็ดร้อยท่านห้าร้อยท่านนะคะอนาถาช่องเหลือเกิน สวัสดีเด้อหนาย่ายกับมันมันพี่น้องมึงแน่เนี่ยเฮ็ดกับข้าวแล้วก็มานั่งกินข้าวเหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้วก็ฝนไฟดับอีกโอ้ยตายจักสิว่าจังไดบ่ฮู้แนวสิเว้าแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยผู้ใดโทรมาไผโทรมาน้อปวดเอวเอวสิขาดละโอ้ยเดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งสิซื้อ บี เอ็ม มาขับคือกันแหละรถเบนซ์เคยขับแล้วบ่ขับแล้วจะเอา บี เอ็ม ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนสิซื้อ บี เอ็ม มานั่ง นี่เอาแบบนี้ น่ารักดีนะแล่นไปล่ะ อย่าไปเอาแบบนั่งสองคนเด้อเสียดายเงิน แพงแพงนั่งได้สองคนเสียดายเงิน ไฟดับไฟดับ อยากไปร้านกาแฟตรงนู้นสวัสดีค่ะยายมองไปเห็นด้วยจ้ะ <coughs> ยายมองไปเห็นเด้อไฟดับ ว่าสิเงื่อนเลยไม่ได้นอนสับ ต่างท่าสินอนเว้นยังคักเลย ไฟดับเลยไม่ได้นอน ทุเรียนใต้กิโลร้อยห้าสิบบาท ลูกมันสวยๆเลยล่ะ ถ้าเนื้อเละนี่ยายบ่กินเด้อเนื้อเละกินบ่เป็น ชอบกินทำไอ้แข็ง แข็งเอ้ยกรอบนอกนุ่มนุ่มในอ่ะกินแบบนั้นได้ถ้าเนื้อนิ่มข้างนอกแล้วอดเว้ย หน่วยละสิบบาทข่อยก็บ่กินเด้อ ถ้าเนื้อเละๆแล้วหน่วยละสิบบาทก็บ่เอา แล้วเฮ็ดหยังยังค้านโกยๆคักแท้เนาะคนละล้อว่าซั่นโอ้ยอย่าแม่นเนาะ รถยายเนี่ยสายพานมันดังแรงแรงเอาไปให้เขาดูเขาก็หาไม่เจอนี่ เวลาเวลามันออกตัวทีนึงน่ะมันจะดัง อืม หลับในบ่ขับรถนี่ โอ้ยเสียดายยี่ห้อรถเด้ สวัสดีค่ะ สามพันท่านนะคะตอนนี้อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ รถคันนี้ก็มาจอดปากทางเขาโอ้ยเนาะ น้องมาหรือยังน้องออนมาหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูรถเขาก่อนว่าเห็นบ่ โอ้มาแล้ว โอ้แสดงว่าเพิ่นมาแต่โดนคักนะเนาะ โอ้ยายบ่มีหม้องจอดเลยนะรถยายอ่อนเต็มละ โอ้ค่ะบ่มีหม้องจอดเลยบัดทีนี้ เอา โอ้ยขับรถโง่ๆอีหลีอีก วันนี้ยังแต่หาหม้องจอดอยู่ ตรงนั้นเขาก็ห้ามจอด เขาเอาไว้จอดรถเจ้าของ โอ้ย ไปจอดหม้องใดนี่บ่มีหม้องจอดเต็มหมดแล้ว ตรงนี้ก็ทางออกพอดี เออหม้องนี้ว่างพอดี รถปิกอัพออกไปพอดี เฮ้ย กว่าสิได้หม้องจอดพี่น้องเอ้ย ยายออนมาเร็วแท้น้อมื้อนี้ คันยายไฟบ่ดับยายก็บ่ได้มาเด้อออนเอ้ยมื้อนี้ ไฟดับยายเลยต้องออกมาพู้นเพิ่นนั่งอยู่ไสล่ะ คือบ่เห็น ไปกินข้าวอยู่ร้านใดล่ะ เห็นแต่รถแต่คนบ่เห็นเด้อบัดทีนี้ อยู่อเมซอนบ่ ร้านปังปิ้งไม่มี โอ้ย คนเบิ่งศูนย์คนเป็นตาหน่ายเนาะ มา